คือจะทำให้ตัวเองแบบดราม่าเจนก็เอ๊ะยังไงดี
ไม่จริง ๆ ต้องบอกว่าศัตรูที่แท้จริงของรายการเนี่ยก็คือ
เพื่อนอย่าพูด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 
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
อ่ะเยยนะเยยนะ
ศัตรูที่แท้จริงของในรายการ
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยว
ก็
อะ
ขอให้เกียรติด็อกเตอร์หน่อย
คือพิธีกร
ให้เกียรติให้เกียรติให้เกียรติด็อกเตอร์นิดนึง
อ่ะให้เกียรติด็อกเตอร์หน่อยด็อกเตอร์ช่วยพูดหน่อยเอาให้ตรง
เบาๆเล็บเราอ่ะเบาๆเล็บเรา
จริงๆต้องบอกว่า เราเบานิดนึงเรานะ
แค่จะ
เราไม่
โอ้
เบาๆ
เกี่ยวนะเอ้ยใจเย็นนะ
โอ้โอ้ใจเย็น สิ่งเดียวที่ดีที่สุดในรายการ EP เดียวก็คือตอนที่พี่อ้ำถอดเสื้อครับ ใช่
มีด้วยเหรอ
ถอดเสื้อเต้นนี่ถอดเสื้อยกเลิกเจ
ตอนไหนอ่ะเขาไม่ได้ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อแบบตัวเนา
เขาแค่ถอดเสื้อคลุม
อ๋อ มันไม่มีใครใส่ชั้นน้อยบางมารายการเหมือนคุณหรอฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาต้องบอกว่าอะไรรู้ป่ะ อันที่ดีที่สุดคือพี่อ้ำยังไงดีดนิ้วดีดนิ้ว
อ่ะ แล้วก็มีพัดแดงใช่
พัดแดงกับดีดนิ้ว
เล่นของไม่มีคนเดียวนะมา
มีใครบ้าง
เจนนี่เขาก็เล่นของนะ
เล่นยังไงครับ
อ้ำขอร้องอย่าพูดอย่าพูด
อธิชาติเขาก็เล่นของนะ
ในวันนี้กับรอบ
รายการดังสุดก็ EP สุดท้ายนี่เลยค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่มาให้กำลังใจพวกเราขนาดนี้ครับ
เขาไม่ได้ให้กำลังใจแม่ตูมนะคะ
เขาให้กำลังใจใครครับ
เขาอยากจะมาถามคำถามอื่นหรือเปล่า
อุ๊ย
นะ อะไรนะ
ฮะ อ๋อมาเชียร์ด้วยไม่เพราะปกติจะงงมากไม่ค่อยเห็นหน้าพี่แจ๊กกะลีนมาคือวันนี้ถ้าพี่แจ๊กกะลีนมาต้องมีอะไร เขาเรียกว่าควบคุมการดูแลข่าวนิดนึง
แหม ครับ
พูดตามความเป็นจริง
คือหรือว่าจริงๆแล้วคุณมะตูมเป็นคนปล่อยข่าวทั้งหมดคะ
เมื่อกี้ ผมแบงค์ครับเมื่อกี้ผมโดนดอกแรงไปนิดนึงฮะก็คือจริงๆต้องยอมรับว่าไม่ใช่แค่เหล่าบรรดา master นะครับที่ทำให้รายการสนุกสนานแต่เหล่าบรรดา warrior ทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งส่วนผสมหลักที่ทำให้รายการของเรามันเดินทางมาได้และมีกระแสตอบรับในออนไลน์ค่อนข้างดีในซีซั่นแรกครับ
ถูกใช่
รวมถึงพิธีกรด้วยค่ะ
เอาพิธีกร
พิธีกรคนนี้นะคะ
ถ้าไม่ได้ดีเจต้นหอมก็คงแย่ครับเพราะว่าเขาเป็นคนอ่านสคริปต์คนเดียวครับผมไม่อ่านครับ
นอกจากนั้นที่ถูกพูดถึงก็คือ AI
AI พี่ตูม
ก็คือพี่สัญญา
ใช่
ใช่ชอบรายการกันไหมครับ
รายการจำไม่ได้
ครับก็ดราม่า
ชอบดราม่า
นักข่าวชอบดราม่า
ต้องบอกก่อนว่าดราม่าที่เกิดขึ้นในรายการต่างๆครับตูมเป็นคนตัดต่อให้มันเป็นแบบนั้นครับใช่
ไม่จริงค่ะเกิดขึ้นจริงๆค่ะมะตูมไม่ได้ตัดออกเลย
ถาม master ครับรายการเรามีสคริปต์ไหมครับ
พี่หนิงตอบเร็วแม่ตอบไปเลย
ไม่มีเพราะว่าไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
พี่อ้ำคะรายการมีสคริปต์ไหมฮะ
อย่าว่าแต่มีสคริปต์เลยครับพิธีกรยังจำสคริปต์ไม่ได้เลย
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นรายการไม่มีสคริปต์แน่นอน
ไม่มีครับไม่มีครับคือจริงๆตูมอยากปล่อยให้เป็นความธรรมชาติของเพราะว่าจริงๆแล้วอะครับทั้งพี่เจนนี่พี่หนิงพี่อ้ำแล้วก็คุณกุ๊กกิ๊บเขาแตกต่างกันมากในเรื่องของ mindset ในเรื่องของวางแผนในเรื่องของแบบทุกอย่างเขาไม่เหมือนกันแล้วพอมันมารวมกันได้อะมันรู้สึกว่ากลมกล่อมและสนุกมากครับ
ก็ขอบคุณคุณมะตูมนะคะที่ตัดให้หนิงดูเป็นนางมาร้ายตลอดเวลาเลยค่ะ
ใครจะคิดว่าแค่ฝาเดียว
เอาไม่แต่เอาจริงๆนะ
เออ
2 EP แรกเจนเครียดมากเพราะเจนกลัวพี่หนิงมาก
เออ
ทุกคนกลัวพี่หนิงหมด
เออทำไมอ่ะ
ตอนแรกแบบเอ๊ะทำตัวไม่ถูกคือจริงๆอะรู้จักพี่หนิงมานานมากแล้วแล้วเจนก็จะรู้สึกว่าเอ้ย
เออ เอาดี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 
คือ ไม่พี่หนิงอะเป็นคนตลกมากคือเป็นคนที่ไม่ได้เหมือนในรายการเลยแต่พออยู่ในรายการเอ๊ะเอ๊ะ
เอาดีดี เออ เออ เออ
ทำตัวไม่ถูกเอ๊ะยังไงดียังไงดี จนแบบอ๋อต้องมาทางนี้ คือด้วยความที่เจนเองก็ไม่เคยได้เป็นพิธีกร แล้วก็ไม่เคยได้อยู่ในแบบเนี้ยเป็น main จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันต้องประมาณนี้ถึงจะสนุกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ หลังๆก็เลยปล่อยจอย ขอบคุณค่ะ
เออ
อยากรู้ในรายการอะมันมีจิกมันมีกัดกันตลอดเวลา หลังจบงานมีเคลียร์ใจมีอะไรอย่างงี้กันบ้างไหม
มีอะไรคะ
เคลียร์ใจ
เคลียร์ใจโกรธกันจริง
ไม่ต้องนะ
ส่วนใหญ่เขานินทากันทางไลน์กรุ๊ปนะ
เอาจริงๆนะไม่แล้วจริง ๆ นะ พออะไรที่มันดีๆอะมะตูมเขาตัดออกเลย
อ่า
เพราะจริงๆมะตูมเขาตัดแค่เฉพาะที่เป็นดราม่าออก
หนูก็ไม่รู้ว่ายังไง หนูก็อยู่ข้างคนชนะตลอด
กินผู้เรียกข้างถูกตลอดครับ
ไม่จริงๆ
นะ
ผมว่ารายการเรียลิตี้อะครับมันต้องมีความแบบสนุกสนานในคือเนื่องจากว่าสมรภูมินี้เป็นการแข่งขันตูมไม่ได้ให้เขามาถักเนตติ้งคุยกันในรายการอยู่แล้วครับต้องการให้มันมีแบบ
ไม่แต่ว่าบางทีเราก็ต้องการภาพพจน์ที่ดีบ้าง
เดี๋ยวกันตอนนี้คุณกำลังสู้ต่อกรกับผมอยู่
ใช่
แล้วพี่หนิงด้วยความที่เป็นคนตลก
เออ
คือจะทำให้ตัวเองแบบดราม่าจะก็เอ๊ะยังไง
ไม่จริง ๆ ต้องบอกว่าศัตรูที่แท้จริงของรายการเนี่ยก็คือ
อย่าพูด
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
อ่ะยังไงนะยังไงนะ
ศัตรูที่แท้จริงของรายการก็คือ
ขอให้เกียรติด็อกเตอร์หน่อย
ให้เกียรติ
ให้เกียรติด็อกเตอร์หน่อยด็อกเตอร์ช่วยพูดหน่อย
เบาๆเล็บเรา
ต้องบอกว่าเราเบานิดนึงเรานะ
แค่
เรา
โอ้โอ้ใจเย็น
ใจเย็นนะ
ยังไงนะศัตรูที่แท้จริงคือ
ศัตรูที่แท้จริงของเรามาสเตอร์ก็คือพิธีกรนี่แหละครับ
ใช่
เขาจะคอยวางแผนหลอกล่อเราต่างๆนานาเปลี่ยนแปลงต่างๆให้เราเรื่อยหลอกล่อเราตั้งแต่มาทำรายการแล้วนะ
ใช่
ใช่
เอาเป็นว่าสิ่งเดียวที่ดีที่สุดในรายการ EP เดียวก็คือตอนที่พี่อ้ำถอดเสื้อครับ
มีด้วยเหรอ
ถอดเสื้อเต้นนี่
ตอนไหน
ยกเต้น
ไม่ได้ถอด
เออ
ถอดเสื้อแบบตัว
ถอดเสื้อคลุม
อ๋อมันไม่มีใครใส่ชั้นน้อยบางมารายการเหมือนคุณหรอฮะ
ไม่ใช่เขาต้องบอกว่าอะไรรู้ป่ะ อันที่ดีที่สุดคือพี่อ้ำยังไงดีดนิ้วดีดนิ้ว
แล้วก็มีพัดแดง
พัดแดงกับดีดนิ้ว
ส่วนของพี่หนิงดีที่สุดก็คือปลุกซอมบี้ที่พื้นนะ
ใช่ จับเอามือจับ บอกพี่หนิง
เดี๋ยวซอมบี้
กลับบ้านด้วยนะเรียกกลับบ้านด้วย
ก่อนเล่นของไม่ได้มีคนเดียวนะ
เออเล่นของไม่มีคนเดียวนะมา
มีใครบ้าง
เจนนี่เขาก็เล่นของ
อ้ำขอร้องอย่าพูดอย่าพูด
อธิชาติเขาก็เล่นของนะอธิชาติถือพัดแดงตลอดเวลานะ
หนูเน้นแก้บนลำแก้บน
ลำแก้บนเออ
เน้นกินป๊อปคอร์น
เออกินป๊อปคอร์น
ครับผม
เอาง่ายๆว่ารายการเนี้ยไม่มีใครสมประกอบสักคนค่ะ ไม่งั้นก็มาอยู่กับมะตูมไม่ได้นะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นรางวัลตอบแทนสิ้นปีกับคนดูแล้วกันครับถือว่าให้คนดูมีความสุข แค่คุณดูแล้วมีเสียงหัวเราะมีความสุขและได้สาระกลับไปด้วย มันคือกำไรของพวกเราทุกคนนะครับ
ไม่เห็นได้สาระเลย
ได้จากคนอื่นเนี่ยเพราะว่าด็อกเตอร์เขาก็พูดดีคุณ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
เขาก็มี vision
ที่สัมภาษณ์มาเนี่ยเรายังไม่มีสาระเลยนะ
เดี๋ยวให้เกียรติมาสเตอร์กุ๊กกิ๊บนิดนึง
ให้ฝั่ง
สักหน่อยนะคะมาสเตอร์
แม่ก็หนูก็อยู่ข้างทุกคนนะคะ
คืนนี้มันจะเป็นบทสรุปของรายการ
ครับ
มันจะได้เจออะไรบ้างในคืนนี้ตอนสด
เอาตั้งแต่แรกก่อนโชว์เปิดของมาสเตอร์ก่อน ขอว่าเรียงร้อยมาเจ็ดทุกคนเลยค่ะ
จริงๆ โจทย์ก็คือตูมปล่อยให้เขาทำโชว์กันเอง โดยที่ตูมไม่ไป สนใจเลยปล่อยให้เขาทำกันเองเลย ก็คือให้เขาใช้ warrior ในทีมของเขาได้อย่างเต็มที่ ซึ่งอยากให้ทุกคนติดตามวันนี้4 ทุ่มครึ่งดีกว่าว่าทุกคนโชว์แต่ละคนคือแบบฮะไม่คิดว่าเขาทำได้ขนาดนี้ครับ
เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
คือที่ไม่ต้องบอกว่าที่สุดท้ายมันจบออกมาเป็นอย่างเงี้ยคือมะตูมก็จะโทรหนิงเนี่ยทีมมาสเตอร์เจนนี่ทีมกุ๊กกิ๊บเขาเล่นใหญ่มากแกแพ้ไม่ได้นะ อย่างเงี้ย เขาจะอย่างงี้
ทุกคน
เขาโทรหาทุกคนแบบนี้ทำให้ทุกคนต้องแบบว่า ต้องทำ
ใช่ครับ ก็กะจบรายการแล้วเลิกคบเลยใช่ แต่อย่าเลิกคบหนูนะ หนูไม่มีเพื่อนแล้วหนูเหลือแค่นี้แล้ว
พี่อาร์มพี่อาร์มสู้ได้ไหม
โอ้โห แหม คุณ
เราไม่พูดเยอะครับเราจะ
พี่อ้ำวันนี้เต้น B-boy ป่ะครับเห็นวันนี้จะเต้น B-boy บนเวที
เต้น B-boy
โอ้ยเขาถึงขั้นแบบว่าแต่งเพลงใหม่จ้า
ของกุ๊กกิ๊บละฮะ เพราะว่าจริงๆกุ๊กกิ๊บเนี่ยเขาให้สามีมาช่วยเยอะอยู่ครับ
ก็เดี๋ยวดูเอาได้แบบเผลอๆมันอาจจะมามืดก็ได้เนาะ
ก็ไม่ตอบเหรอครับคุณโชว์อะไรบนเวทีฮะ
พี่อ๋อมว่าก็เขาโชว์แก้บนฉันโชว์แก้ล่างให้ก็ได้ค่ะ แก้ข้างล่างเวทีเลยค่ะ
ใช่
เอาล่ะก็ยังไงก็ต้องฝากรายการด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนกับ ผู้สนับสนุนรายการของเราสปอนเซอร์แต่ละแบรนด์ที่ทำให้กิจกรรมในรายการของเราแต่ละ EP เนี่ยสนุกสนานมาก วันนี้ต้องขอโทษจริงๆเพราะน้องๆทุกคนจะต้องรีบไปเตรียมตัวเพราะรายการเรารายการสดนะคะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่วันนี้มาให้กำลังใจ
ขอบคุณจริง
ฝากเชียร์อยากให้ทีมไหนชนะคะ
เชียร์ทีมไหนครับ ออกเสียงได้เลยทีมไหนฮะ
ทีมได้ไหม
ไม่มีใครกล้าพูดเลยรอบหน้าไม่มีสื่อ
ซีซั่น2อะครับ มีคนสนใจเยอะมากโดยเฉพาะ creator ครับ มี creator ใหม่ๆ สนใจครับ ก็ถ้าลองอ่านไลน์กรุ๊ปเราจะเข้าใจเราไม่ค่อยตื่น ก็คือจริงๆอ่ะตูมรู้สึกว่าซีซั่น2อะครับ น่าจะเป็นหลายรูปแบบใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นจากซีซั่น1ด้วย มันเหมือนเป็นการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งด้วย แล้วก็เราไม่รู้ว่าซีซั่น2จะเป็นยังไง แต่ว่ามีคนเริ่มสนใจแล้วก็ขอบคุณมากๆ สุดท้ายแล้วซีซั่น2ถ้ามันจะมีจริงๆก็คงเป็นกลางปีหน้าเป็นต้นไป
ฉะนั้น creator ที่สนใจอ่ะทักเข้ามาได้นะ ตอนนี้
ใช่ หรือ master ที่สนใจเข้ามาได้นะฮะ
ได้ไหม
ดูหน้าว่าสี่คนนี้ยังอยู่ซีซั่น2ไหมครับจับที่สีหน้าฮะ
ดูหน้าว่าอยากอยู่ไหม
อยากอยู่ไหมฮะกุ๊บกิ๊บฮะอยู่ซีซั่น2ไหมฮะ ดรอ้ำฮะคุณอยู่ซีซั่น2ไหมฮะ
ขึ้นอยู่กับรางวัลในคืนนี้ครับ
คุณมาสนิงฮะ
ก็เดี๋ยวต้องรอคุยกับคุณมะตูมก่อนค่ะ ถ้าอะไรเขาทำเราก็ต้อง support เขาค่ะ
โอ้โหมาสเตอร์ดี
จบดีมากเลยอ่ะ
ถ้าพี่หนิงพูดขนาด
แล้วเธออ่ะเธอพูดเลยซีซั่น2เธอมาไหม
ไม่มา
<laughs>
ไม่แต่ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลอย่ามองอะไรไปตีเป็นประเด็นดราม่านะ คือเราอ่ะตั้งใจมอบความบันเทิงให้แล้วเวลาพวกเราอยู่ด้วยกันอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
คือจริงๆอยากจะให้บอกว่าทุกอย่างอะคือมุกแล้วมันคือการ entertain ค่ะบันเทิงก็เหมือนเป็นการ entertain เนาะอย่าเอาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องที่จะตีความไปเป็นเรื่องซีเรียสกันหมดอะไร
แล้วตกลง
เหมือนเราซีเรียสเหมือนเราอะซีเรียส
ไม่เพราะเราพูดจริงๆแล้วคนไม่ค่อยเชื่อไงเราต้องเล่นตลก
โอเคแต่นี่ขนาดเล่นตลกยังไม่เชื่อเลย
ยังไงก็ต้องฝากแล้วค่ะพี่
โอเคไปแล้วนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไว้ยอดทุกคนอ่ะขอบคุณค่ะ
รายการสดค่ะ
เปิดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไม่จบ